ร้านมันดียังไงร้านมันดียังไง
กินแล้วน้ำตาไหลเลย อร่อยเลยอร่อยมาก
ไม่แล้ว ทุกคน โทรเรียกโทรเรียกดับเพลิงด่วน
Maybe to spend a couple hundred till we run out, till we run out.
ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน อันนี้เป็น อี พี แรกของรายการพี่พาไป playlist นี้เราจะรวบรวมทั้งหมดทุกร้านของกินของเที่ยวของเล่นที่เที่ยวที่กินที่เล่นต่างๆที่โอป้าเกาหลีของเราเป็นคนพาไปนะคะ วันนี้ขอเปิดรายการที่ร้าน yakiniku kirabi สุขุมวิทห้าสิบเอ็ดนะคะ เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวคนข้างๆตกใจ มากินอะไร
เนื้อย่าง
ไหนแนะนำ kirabi
มันก็เป็นร้านเนื้อที่ไม่เคยกินกับเพื่อนเมื่อประมาณสี่ห้าปีที่แล้วเรารู้สึกว่ามันถูกใจมากแล้วตอนนั้นไม่ค่อยมีเงินกินแต่ตอนนี้มีเงินแล้วก็เลยกลับมากิน
ร้านมันดียังไงร้านมันดียังไง
กินแล้วน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเพราะว่ามันอร่อยหรือว่า
เพราะเนื้อมันแพงมาก
Oh, my friends don't care about everything as long as you got a story to bring.
อันแรกเลยนะ
เอาเหรอ ฮารามิเหรอ
ฮารามิ
ฮารามิเนื้อฮารามิ
เนื้อฮารามิเป็นเนื้อส่วนไหนครับ
เนื้อส่วนไหนไม่รู้อ่ะไม่ได้คนญี่ปุ่น อืม อร่อย อร่อยอร่อยเลยอร่อยมากถ้ามีข้าวนี่จะแบบเยี่ยมเลย
กินไม่ขึ้น ต้องจิ้มน้ำจิ้มไหนก่อน
น้ำจิ้มโชยุก่อนก็ได้ เป็นไงมั่ง
อืม อร่อยมาก ยัง เยี่ยมไหม ทุกคนตอนนี้โอป้าเกาหลีของเราเริ่มโมโหแล้ว โมโหหิวเริ่มตามข้าวแล้วต้องต้องกินกับข้าวเท่านั้น
ถ้ามีข้าวนี่จะแบบเยี่ยมเลย
ถ้ามีข้าวนี่จะแบบเยี่ยมเลย
อันนี้เนื้อเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกอ่ะ เอาให้มันแบบ burn burn นิดนึง
นี่เป็นเนื้อส่วนไหนนะครับ
น่าจะเป็นซี่โครงนะ
น่าจะเป็นซี่โครงคนเขามีผักย่างมาให้ด้วยนะใครจะกินอะไรก็เลือกได้เลยส่วนเรานั้นขอมะเขือย่าง ไปนำร่องหนึ่ง ไฟไหม้แล้ว ทุกคน โทรเรียกโทรเรียกดับเพลิงด่วนไฟไหม้
เพราะว่าโชยุอ่ะกับวาซาบิอร่อย ชอบอ่ะ
อ่า อืม อันนี้อร่อยมาก เนื้อเป็นภาษาญี่ปุ่น อันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยกว่าแต่ไฟล้ม
แล้ว เอาใส่ลงไปเลยแล้วกัน อันนี้เป็นข้าวไข่ จริงๆเขาให้กินข้าวกับไข่แล้วก็น้ำจิ้ม
ชื่อ
แล้วมันตกลงไปอ่ะ
อุ้ย
กินลำบากจัง
อ่า
แปลกๆดีนะแต่ก็อร่อยดี อันนี้เป็น signature ของร้านนี้เลย
เออ แล้วนี้เนื้อส่วนไหนคะ
เนื้อส่วนไหนนะโจฮารุบิ
โอ้โห ชอบส่วนนี้กว่าอันเมื่อกี้
ชอบกว่านะ
อืม โจคารุบิ
ต่อเลยดีกว่าเวลาน้อย
อ่ะ กินนานไม่ได้มีเวลากินหนึ่งชั่วโมง จริงๆเราให้กินเก้าสิบนาทีนะ เห็นติดป้ายไว้แต่ว่าเราอะมาช้า ก็เลยต้องรีบกินหน่อยป้า มีคนรอต่ออยู่ ขออนุญาตไปกินก่อน กินแบบจัดเต็มแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกัน ไม่ไหวแล้ว มันต้องแบบใช้อรรถรสในการกิน กินไปทายไปมันมันไม่ได้
You along, take you along, take you along to some other places. We drive towards the other horizon, maybe to spend a couple hundred till we run out, till we run out, till we run out of paper and change. So tell me if I'm starting to think so recklessly. I may just write a letter home to say goodbye to everyone and oh, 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 welcome to the show. Oh, oh, oh. Come and see the world in a different light and capture it with our own eyes and oh, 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 take a risk and go, oh, oh, oh. I just hope that I remember this, 'cause one day it is something I will miss. Well, my friends think I'm a different kind, but there's nothing wrong with
ตอนนี้เราเดินทางมาจนจะหมดจานแล้ว จานที่สอง กำลังคิดอยู่ว่าจะสั่งเพิ่มดีไหม แต่ เวลาไม่ทันแล้วจะหนึ่งทุ่มแล้วต้องรีบกินไม่แล้วไฟไหม้อีกแล้ว
อันนี้อร่อยมากอ่ะ
โอป้าเกาเหลาของเราบอกว่าอันนี้อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาลองกินกันว่าอร่อยแค่ไหน ไฟไหม้อีกแล้ว อืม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  อร่อยจริง อร่อยมากอ่ะเนื้อส่วนไหนวะ ฟูจิฮิระ อร่อยแบบคือถ้ามีคนเอาค้อนมาทุบหัววันนี้ก็คือยอมตายได้เลยตายตาหลับแล้ว เขาแอบหัวเราะว่ะเดี๋ยวมันเสียฟอร์ม ใช่ไหมครับ
ใช่ ปีสุดท้ายละ
ชิ้นสุดท้ายแล้วไหนกินโชว์กินโชว์ อันนี้คือชิ้น เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายนี้จะให้โอป้าของเรากินโชว์นะครับเจ้าของรายการไม่ได้ออกกล้องเลย <laughs> ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ กันไกลไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ อ้ำ อ้ำ เป็นไงบ้างชิ้นนี้
ดีนะ
กับชิ้นเมื่อกี้
ก็พอกัน
พอๆกัน อ้ำ
อืม สบายละ
<laughs> คืนนี้นอนหลับฝันดี กินข้าวแล้วต้องกินหวาน เพราะว่าอะไรครับเรียนไม่ไหวแล้ว ฉันกินไอติมมาหลายวันแล้ววันนี้ได้กินแล้ว
อืม
ส่งต่อ
ไม่อร่อยอ่ะ
มันคือความนัว สามารถทำให้เรา หายอยากไอติมได้ทั้งๆที่อยากมาประมาณสองอาทิตย์ทุกคนความบ้งของเรานะวันนี้นะคะคือเขาว่ามีปุ่มกดให้เรียกพนักงานเว้ย แต่เราและโอป้าของเราอ่ะก็คือยกมือหนอ พี่พี่ฝากหาหน่อยค่ะ <laughs> บงมาก
Everyone else, everyone else, everyone else will think that it's weird, so maybe I might start keeping it clean and bear with the whole unusual feeling. I'll be alright, we'll be alright, we'll be alright for two or three days. But after all the conversations have died out, I'll play the music from the beginning and then we all just see.